สวัสดีค่ะ Channel กะทิ Daily ค่ะ กะทิขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของกะทินะคะ ตอนนี้เรื่อง Royal Feed ที่กะทิเคยทำไว้แล้ว คลิปแรกเลยค่ะ มียอดวิวถึง 1,200 วิว ขอบคุณเพื่อนๆมากจริงๆนะคะ กะทิจะพยายามทำผลงานให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ช่วงนี้มีซีรีส์จีนออกมาให้พวกเราได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลยจริงๆค่ะ วันจันทร์ถึงวันพุธก็จะมีเรื่องเทียบท้าปัตภีที่เพิ่งออนแอร์ไป ผลงานของหยางหยางและเจ้าลู่ซือฉายทาง WeTV ค่ะ ส่วนวันพุธถึงวันศุกร์ก็มีเรื่องทาสปีศาจค่ะ ผลงานของเหรินเจียหลุนและตีลี่เลอป่าที่ฉายทางยูกุค่ะ แต่เรื่องนี้ยังไม่มีซับไทยนะคะ แล้วยังมีวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์อีก ก็เป็นเรื่องขององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ค่ะ ผลงานของหยวนปิงเหยียนและเจิ้งเย่เฉินค่ะ สามารถรับชมได้ทางไอฉีอี้ เรียกได้ว่าซีรีส์น้ำดีที่ไม่ควรพลาดแม้แต่เรื่องเดียวเลยค่ะ วันนี้กะทิก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆ มาดูเรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์กันก่อนนะคะ ตามกะทิมาเลย องค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์หรือ My Sexy Princess ค่ะ เรื่องนี้นำแสดงโดยหยวนปิงเหยียนกับเจิ้งเย่เฉินค่ะ เพื่อนๆคงต้องคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งคู่แน่ๆเลย นางเอกสาวสวยหยวนปิงเหยียนเคยฝากผลงานเอาไว้มากมายหลายเรื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องสยบฟ้าพิชิตปัตภี หอสดับหิมะ แล้วก็เรื่องปลดผนึกหัวใจในห้วงรักที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ส่วนพระเอกของเราเจิ้งเย่เฉินเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาเขานะคะ ในเรื่องคำสาปนิทราอลวน แล้วก็เรื่องลิขิตรัก 3,000 ปีค่ะ พอมาถึงเรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ พอทั้งคู่ได้มาจับคู่กันเนี่ยจึงเป็นที่จับตามองของแฟนๆ ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในเมืองจีนมากทีเดียวค่ะ องค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์บอกเล่าเรื่องราวความรักที่ต่างฐานะของท่านหญิงจอมยุ่งหลิวหลิงกับองครักษ์หนุ่มมาดเข้มเซินเหยียนค่ะ เรื่องนี้หยวนปินเหยียนรับบทเป็นท่านหญิงฉางเล่อหลิวหลิง บุตรีคนโตของกวนผิงอ๋อง ท่านหญิงจอมแก่น วันหนึ่งในงานวันเกิดอายุครบรอบ 20 ปีของหลิวหลิง นางดันไปทะเลาะกับแม่เลี้ยงใจร้ายค่ะ ก็เลยหนีไปคลายเครียดที่หอนางโลม นางจึงได้พบกับเซินเหยียน ซึ่งรับบทโดยเจิ้งเย่เฉิน เซินเหยียนเป็นหนึ่งใน 14 องครักษ์กิเลนทอง ซึ่งในขณะนั้นได้รับคำสั่งจากองค์รัชทายาทให้สืบคดีเงินหายที่เจียงโจว แล้วก็กำลังตามจับคนร้ายอยู่พอดีค่ะ ท่านหญิงจอมแก่น เธอก็ปิ๊งความหล่อเท่ของเซินเหยียนทันทีเลยค่ะ และเริ่มตามตื้อสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ใกล้ชิดกับเซินเหยียนอยู่เสมอเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าทักษะการเตาะหนุ่มของท่านหญิงเนี่ยช่างน่ารักน่าหยิกมากค่ะ จนแม่ยกอยากจะหยิบไม้เรียวรอเลยล่ะ แล้วก็ตลอดการเดินทางควบคุมตัวคนร้ายกลับเมืองหลวงนั้น นางเอกของเราก็ได้ร่วมทางไปด้วยค่ะ นางก็ป่วนใต้เท้าไม่หยุดเลยตลอดทาง อ่อยแรงยียวนกวนประสาทสุดๆค่ะ แต่ระหว่างทางก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมาย ทำให้ทั้งคู่ได้สร้างความผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่อยู่ในหุบเขาทั้งคู่ได้คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เซินเหยียนยิ่งชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองค่ะ ว่าได้หลงรักท่านหญิงตัวร้ายเข้าให้แล้ว เรื่องนี้นะคะ นางเอกของเราท่านหญิงฉางเล่อหลิวหลิง เป็นคนสวยค่ะ แต่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงที่ไม่ดีเลย เขาลือกันว่านางทั้งเหี้ยมโหด ดื้อรั้น บ้าผู้ชาย แต่เหตุเนี้ยเป็นเพราะนางมีปมค่ะ เป็นปมที่เกี่ยวกับครอบครัวซะด้วย เพราะว่าแม่ของนางตายไปตั้งแต่นางยังเด็ก พ่อก็แต่งงานใหม่กับแม่เลี้ยงใจร้าย จอมเสแสร้ง นางเลยทำตัวไม่ดีเพื่อต่อต้านท่านอ๋องผู้เป็นพ่อค่ะ แล้วต่อมาพ่อของนางก็ให้นางมั่นหมายกับลู่หมิงซาน ซึ่งนางเอกไม่ยินยอมเลย และยิ่งน้อยใจเข้าไปใหญ่ เพราะพ่อไม่สนใจความรู้สึกของนางเลยค่ะ ก็แค่จับให้นางแต่งๆไป คราวนี้นางเลยต้องหาสามีเอง โดยล็อกเป้ามาที่พระเอกของเรานะสิคะ ตอนแรกนางเอกไม่ได้รักพระเอกหรอกค่ะ นางแค่ทำตามคำสั่งเสียของแม่ ที่ว่าถ้าชีวิตนี้จะไม่ได้เจอใครเลยที่รัก ก็ขอให้พบบุรุษที่ดูดี พึ่งพาได้ แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษค่ะ คนคนนั้นก็เลยเป็นเซินเหยียนไงคะ ที่ดูจะตรงสเปคของท่านแม่ที่สุดเลย ทั้งหน้าตาหล่อเหลาเก่งกาจ เป็นถึงองครักษ์กิเลนทอง แต่เสียอย่างเดียวคือชอบทำหน้าตาเย็นชา แล้วต่อมาเมื่อทั้งคู่ได้ผ่านเหตุการณ์ด้วยกันมามากมาย หลิวหลิงก็ค้นพบว่าเซินเหยียนเป็นผู้ชายที่สุภาพบุรุษมากๆเลยค่ะ เป็นสุภาพบุรุษที่พึ่งพาได้ ทำให้นางเอกที่ลึกๆโดดเดี่ยวก็เริ่มมองพระเอกใหม่เช่นกัน เรื่องราวจากนี้จะเป็นอย่างไร ทั้งคู่จะสามารถรอดชีวิตจากหุบเขาได้หรือไม่ เส้นทางความรักที่แม้จะเปิดใจให้กันไปแล้ว แล้วจะราบรื่นหรือเปล่า แล้วคดีที่เซินเหยียนได้รับมอบหมายจะคลี่คลายอย่างไร ก็ต้องไปติดตามได้ในเรื่อง องค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์นะคะ กะทิกำลังดูเรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์อยู่ค่ะ กะทิคิดว่าการดำเนินเรื่องรวดเร็วเข้าใจง่ายค่ะ นักแสดงคู่พระนางเล่นเรารู้สึกฟินจิกหมอนไปเลยค่ะ ทั้งสองเคมีเข้ากันดีมากๆ มีทั้งฉากโรแมนติกฟินๆ เล่นได้เนียนมากค่ะ แล้วก็ยังมีนักแสดงสมทบอีกหลายคนในเรื่องที่สร้างสีสันทำให้เรื่องนี้สนุกยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็แสงสีองค์ประกอบของเรื่องจะออกโทนสีสว่าง ซึ่งกะทิชอบมากๆเลย การจัดฉากโลเคชั่นที่เป็นแนวย้อนยุคก็ดูสวยสบายตา คอสตูมก็สวยค่ะ โดยเฉพาะชุดของสาวๆ ที่แต่งมาไม่มากไปไม่น้อยไป สวยมากเลยค่ะ เรื่องนี้ดูแล้วเพลินค่ะ ถึงแม้จะมีข่าวเบื้องหลังมาว่าตัดฉากฟินๆออกไปบ้าง ก็เลยทำให้เรื่องนี้เหลือแค่ 22 ตอน แต่ก็ถือว่าเป็นซีรีส์แนวพีเรียดที่สนุกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ดูได้เรื่อยๆ ใครที่ชอบซีรีส์แนวนางเอกตามตื้อพระเอกแบบสุดกำลังแบบเนี้ย กะทิแนะนำเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็มีตัวแย่งซีนค่ะ เป็นหมูน้อยค่ะ เป็นหมูน้อยสื่อรักด้วยนะคะ หมูน้อยที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถรับชมซีรีส์เรื่ององค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ได้แล้วนะคะ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI มีเฉพาะซับไทยค่ะ จำนวนทั้งหมด 22 ตอน แล้วก็กะทิขอแสดงความยินดีกับซีรีส์เรื่องนี้อีกครั้งนะคะ ที่ยอดวิวทะลุไปถึง 7,000 ยอดวิวแล้วค่ะ กะทิก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆมารับชมซีรีส์เรื่องนี้กันเยอะๆนะคะ รับประกันความฟินจิกหมอน ดราม่ากรุบกริบ ครบรสแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของกะทิด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ครั้งหน้ากะทิจะแนะนำดูซีรีส์อะไรกันดีอีกตอนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย